เพราะเช็คทีละคนแล้ว ระบบลมหายใจก็ได้ตอนท้าย ค่ะได้ตอนท้ายในช่วงที่ออกไป ก็ถึงพาไปกันทุกคน ว่าระบบจิตแต่ละคนเนี่ยทำได้เพราะเช็คแล้ว คราวนี้นะเดี๋ยวอาจารย์จะเล่าว่าไปไหนบ้างแล้วก็เดี๋ยวสอบถามทีละคนก็เล่า ให้คุณชนะแล้วก็ทุกคนฟังด้วยนะคะ ค่ะช่วงเมื่อกี้ก็คือ ช่วงที่ถอดจิตออกมากันทุกคนก็พา ย้อนอดีตก็คือหายตัวทะลุมิติเวลาเข้าไปเลยถ้าบางคนอาจจะสัมผัสเห็นเป็นทะลุมิติเวลาถ้าคนจับสัมผัสได้นะ มีคน ที่อยู่ในเนี้ยสัมผัส จับเวลาได้อยู่การเวลาที่จะรู้ ทะลุมิติเวลาเข้าไปได้มันจะเป็นตัวหมุนผ่าน ทะลุมิติเวลาจะเป็นหมุนๆแล้วก็เป็นวงกลมค่ะทะลุเวลาเข้าไปก็จะมี การวูบเหมือนดูดเข้าไปสักระยะหนึ่งแล้วก็ผ่านทะลุออกไปอยู่ในความมืด อยู่ในความมืดทะลุออกไป ตอนนี้คือพาย้อนอดีตไปดู องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์พระพุทธโคดมของเราที่ท่านปฏิบัติมาอย่างยากเป็นอย่างไร ก็พาไปดูณช่วงหนึ่งที่ ท่านปฏิบัติ กลาง เขาเรียกว่าความทุกข์ยากลำบาก ที่นั่นจะกันดารมาก คือแห้งแล้งร้อนถ้าใครสัมผัสถึงความร้อนได้ ถือว่าใช้ได้ร้อนแล้วก็แห้งแล้งไม่มีน้ำขาดน้ำแถวนั้นไม่มีความอุดมสมบูรณ์ คือท่านกำลังนั่งปฏิบัติอยู่ณ เวลานั้นค่ะ นั่งปฏิบัติอยู่ใต้ต้นไม้ที่มีความแห้งแล้งกันดารมากแถวตรงนั้น ก็ได้กราบท่าน แล้วก็ผ่านไปอีกที่หนึ่งก็คือพา ย้อนไปดูอีกก็คืออยู่ที่ท่านปฏิบัติอยู่ใต้ต้นโพ ก็ช่วงนี้ท่านก็ได้เมตตา ได้สอน หรือให้คำปรารภแก่ พวกเราที่ไปได้กราบไหว้ท่านค่ะ ท่านบอกว่าให้เคารพธรรมะ ของเรา แล้วธรรมะจะช่วยทุกท่าน ให้ผ่านอุปสรรคแล้วก้าวเข้าไปสู่ การบรรลุในขั้นสูงต่อไปได้ อันนี้คือท่านได้แจ้ง ช่วงที่ได้ยินก็คือเสียงท่านจะกังวานไพเราะนุ่มเบาเย็นกังวานเหมือน ถ้าบอกว่าถ้าใครได้สัมผัสจะรู้สึกได้ถึงว่าความเบาความนุ่มความเย็นนี้มากมายค่ะ เป็นน้ำเสียงที่มีเมตตาจิตสูงมากถ้าใครได้สัมผัสนะคะ กายท่านที่ย้อนไปก็คือเป็นเนื้อที่ผิวพรรณที่สวยงาม ค่ะ คือจะออกใสชมพูก็ว่าได้ค่ะ จะออกเนื้อแบบเนื้อกายท่านจะออกใสออกชมพูสว่างใสนะคะถ้าใครสัมผัสได้นะคะ ก็ ตัดไปอีกก็คือพาไปดู ย้อนไปดูช่วงที่ท่านกำลังจะเข้าปรินิพพาน ก็จะเห็นองค์พระต่างๆอยู่รวมกันมากที่เป็นเหล่าองค์พระสาวก แล้วก็องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังอยู่ในท่าพุทธไสยาสน์ตัวนี้คือ ก็จะลักษณะเหมือน มนุษย์ธรรมดาในช่วงนั้นคือ สง่างามในการนอน แล้วก็เนื้อตัวของท่านเหมือนเราได้สัมผัสมนุษย์ธรรมดานะคะ ที่เข้าไปดูพอสักระยะหนึ่งในความเป็นทิพย์ที่ท่านเกิดก็จะมีแสงพลังออกรอบๆตัวท่าน ก่อนที่ท่านจะมาเข้าสู่ปรินิพพาน เราก็ได้กราบลาแล้วก็ มาก็มีองค์พระศรีวลีได้ มาส่ง แล้วก็องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ทำสะพานทอง เราก็ได้ย้อนกลับ มา เมื่อท่านมาส่งอยู่ณการเวลาโลกมนุษย์ คือมาอนุโมทนาบุญกับเรานั่นแหละค่ะ ในการที่ว่าเรามีจิตที่อยากจะไปสัมผัส แล้วก็ไปกราบพระองค์ท่านค่ะ ก็ได้กราบท่านแล้วสมใจนึก คืออยากให้ทุกคนได้ไปสัมผัสในส่วนตรงนี้ ถ้าใครสัมผัสได้ก็จะได้เห็นพระองค์ท่านค่ะ ตามกำลังจิตนะคะ เห็นตามกำลังจิต แล้วก็ได้พาลงใต้บาดาลค่ะ ใต้บาดาลตรงนี้ก็จะไป ดูเมืองเก่าขององค์พ่อปู่ศรีสุทโธนาคราช เมืองตรงนี้จะเป็นเมืองเหมือน ถ้าพูดถึงก็คือคล้ายๆเป็นเมืองที่เป็นเมืองเก่า เหมือนนครธมนะคะ คล้ายๆนครวัด คือจะเป็นเหมือนหินเหมือนอิฐที่อยู่ใต้น้ำถูกจมอยู่ใต้น้ำค่ะ ก่อนที่เราจะลงเข้าไปในอันนี้คือย้อนอดีตคือมันนานมากแล้วที่เป็นแบบนั้น แต่จริงๆทุกวันนี้คือบารมีขององค์ท่านเป็นมีความเป็นทิพย์ก็จะ เห็นผ่านด่านก่อนที่จะเข้าไปก็จะเป็นเมืองประเภทนี้ เหมือนถ้าพูดถึงก็คล้ายๆพระธาตุกลางน้ำอะค่ะ ถ้าเกิด เราสัมผัสดูนะก็จะคล้ายๆแบบนั้น ที่เราดิ่งลงไปในใต้น้ำก็จะมีตะไคร่เขียวมีอะไรที่จับอยู่เต็ม ค่ะ ได้ทะลุผ่านเข้าไปก็ได้ไปชมบารมีใน เมืองของพระองค์ท่าน ก็จะมีความสว่างสวยงาม มีความเป็นทิพย์ ค่ะ อันนี้คือเราเข้าไปดูแค่ช่วงข้างหน้านะคะ มีดอกไม้หอมนานาพันธุ์ ที่ส่งกลิ่นหอมค่ะ มีความเป็นทิพย์ ณ ตรงนั้นก็จะมี อะไรที่เป็นสีทองมากๆเลยค่ะ เหมือนเมืองก็เป็นสีทอง เหมือน บันไดหรือทางเข้าหรือประตูวังก็จะเป็นสีทองทั้งหมด เป็นเหมือนทำมาจากทองอะค่ะ ก็จะเห็นลูกแก้วล่องลอยอยู่เต็มณขณะนั้น ก็ได้ ขอพรจากองค์พ่อปู่ศรีสุทโธ องค์พ่อปู่ศรีสุทโธก็ให้พร ว่า พวกเจ้าเป็นผู้มีบุญที่ได้มาร่วมในวันนี้ ทุกพระองค์อวยพร ให้เรามีทั้งองค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาที่ได้มาร่วมอวยพร ก็ขอให้ลูกหลาน ปฏิบัติธรรมและเสริมส่งพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง พบแต่ความสุขความแข็งแรงทั้งครอบครัว มีสิ่งใดให้ลึกถึงแม่และพ่อปู่ จะดลบันดาลหรือปกปักรักษาคุ้มครองพวกเจ้า ให้หลุดพ้นภัยได้ ขอให้ระลึกถึงเรา อันนี้ก็ได้กราบลาแล้วก็ พาขึ้นมาจาก น้ำ ค่ะ ก็ พอมาถึงข้างบน ก็องค์พระศรีวลีก็ยัง ดูแลอยู่ยังไม่ได้เสด็จกลับยังดูแลพวกเราอยู่ จนได้กราบท่านอีกรอบหนึ่งแล้วก็องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่อยู่เบื้องบน ท่านก็ยิ้มรับตอบกลับ ท่านก็ได้เหาะขึ้นไป ก็อาจารย์ก็นำส่งกลับเข้าล่างทุกท่านนะคะ